หลายคนถามถึงบ้านหลังมุม เดินทางสะดวกใกล้ตลาด เข้าออกได้หลายทางต้องบ้านหลังนี้เลยค่ะ หมู่บ้านพฤกษาซี อยู่รังสิตคลองสาม สามารถเข้าออกได้ทั้งฝั่งคลองหลวงหรือฝั่งธัญบุรี บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังมุมขนาด ยี่สิบสี่ ตารางวา สอง ชั้น สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ปรับปรุงใหม่หมดทั้งหลัง หน้าบ้านก่ออิฐโชว์ลายสวย และยังช่วยเพิ่มความเป็นส่วนตัว หน้าหมู่บ้านมีตลาดไทยสมบูรณ์ และร้านค้าร้านอาหารมากมาย คนที่ไม่อยากทำอาหารเอง ไม่อดแน่นอนค่ะ บ้านหลังนี้เราแถม ปั๊มน้ำ ถังเก็บน้ำ เฟอร์นิเจอร์ ชุดรับแขก ชุดโต๊ะรับประทานอาหารสี่ที่นั่ง และแอร์หนึ่งเครื่องในห้องนอนใหญ่ เรียกว่าหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลย เราปูกระเบื้องลายสวยให้ใหม่หมดทั้งหลัง และยังทำแผงโชว์สีหวานพร้อมกรอบรูปสีทองเพิ่มความหรูหราให้กับบ้าน นอกจากนี้ยังมีห้องเก็บของเล็กๆ อยู่ใต้บันได ห้องครัวก็มีทั้งประตูหน้าต่างไว้ระบายกลิ่นกับข้าวไม่ให้เข้าไปในบ้าน เราทำเคาน์เตอร์ครัวพร้อมปูกระเบื้องให้ใหม่หมด เพิ่มความหรูหราด้วยกระเบื้องโมเสกสีทอง มีตู้เก็บของอยู่ใต้เคาน์เตอร์ครัว ประตูห้องครัวสามารถเปิดออกไปด้านข้างบ้านได้ ที่ตรงนี้เหมาะสำหรับไว้ตากผ้า ส่วนอีกด้านของครัว เราทำเป็นที่วางตู้เย็นและเครื่องซักผ้า แยกเป็นสัดส่วน เป็นระเบียบเรียบร้อย ก่อนจะไปดูชั้นบนกัน เราไปดูรอบๆบ้านกันก่อน พอออกจากประตูบ้านมาก็จะเจอลานหน้าบ้านที่ค่อนข้างกว้าง เราสามารถวางโต๊ะเก้าอี้มานั่งกินหมูกระทะ หรือสังสรรค์ยามเย็นได้เลย เมื่อเราเดินขึ้นบันไดมาเราจะเจอกับโคมไฟระย้าที่ให้ความสว่างและเพิ่มความหรูหราให้กับบ้าน ห้องน้ำชั้นสองกว้างขวางมาก ปูกระเบื้องด้วยลายอิฐสวยมากๆ เราเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่หมดทุกชิ้น สบายใจได้ว่าได้ใช้ของใหม่ทั้งหมดค่ะ เรามาดูในส่วนของห้องนอนกันบ้าง บ้านหลังนี้มีสามห้องนอน ห้องนอนแต่ละห้องกว้างขวาง สามารถวางเตียงขนาด ห้า ฟุตได้สบายๆ ห้องนอนทุกห้องมีหน้าต่างพร้อมมุงลวดเพื่อให้อากาศถ่ายเท และเราเปลี่ยนเป็นไฟ แอล อี ดี ให้ทุกห้อง ห้องนี้เป็นห้องนอนใหญ่ของบ้านมีหน้าต่างทั้งสองด้าน ด้านหน้าและด้านข้างทำให้อากาศถ่ายเทหมุนเวียนได้ดี ห้องนี้เราแถมแอร์ให้ด้วย ห้องนี้สามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้สบายๆ และห้องนี้เป็นห้องนอนห้องที่สามของบ้าน มีหน้าต่างสองฝั่งเช่นกัน นี่คือข้อดีของบ้านหลังมุม กำแพงบ้านฝั่งหนึ่งไม่ชนใคร ทำให้แต่ละห้องมีหน้าต่างสองด้าน อากาศถ่ายเทได้ดี เมื่อกี้พี่ญาลืมบอกว่าบริเวณโถงชั้นล่างเราทำหลุมซ่อนไฟไว้ให้ และติดโคมน่ารักน่ารักไว้ให้ด้วย บ้านหลังนี้ราคาคุ้มค่ามาก เพียง หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น ฟรีโอนและยื่นกู้ให้ด้วย บ้านหลังนี้เหมาะกับคนเงินเดือนประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทขึ้นไป ผ่อนเดือนละ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทขึ้นอยู่กับอายุและภาระหนี้ปัจจุบัน ถ้าสนใจสามารถส่งเอกสารมาเช็ควงเงินได้ เอกสารที่ต้องใช้มีใบตรวจเครดิตบูโร ใบแจ้งเงินเดือนย้อนหลัง หก เดือน หนังสือรับรองเงินเดือน และรายการเดินบัญชีที่เงินเดือนเข้าย้อนหลัง หก เดือน ถ้าเอกสารพร้อมแล้วสามารถส่งมาได้ที่โทรหรือไลน์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สอง ค่ะ